สวัสดีครับผมคนที่สนใจลายพิณอิมโพรไวส์นะครับผมก็มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าดีดจังไดนะครับผมกับมีผมสอนดีดไปแล้วในท่อนแรกนะครับแต่ว่าจะมาลงโน้ตให้ฟังนะครับว่ามีโน้ตอย่างแน่นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาฟังต้นฉบับกันก่อนนะครับเดี๋ยวลองเบิ่งดีดตามต้นฉบับกันไปก่อนนะครับพิณอิมโพรไวส์ของไอ้ท่องเบสทับถนนนะครับผม ท่อนแรกนะครับก็ดีในฟังกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวที่นี่บอยมาบอกตัวโน้ตนะครับเดี๋ยวบอยจะขึ้นตัวโน้ตไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมท่อนแรกนะครับผม ลาโดโด ตัวโน้ตนะครับผมลาโดโดมาโดล่างนะครับซอน ลามีซอนลามีซอนเล มีซอนลา มันจีลงท้ายโดยมีซอนลานะครับ ลาโดโดซอนลามีซอนลามีซอนเลมีซอนลา ซาซา ซาซานะครับตอนดีด โดตอนดีดลาโดเนี่ย โน้ตที่2ให้ควบโดกับซอนพร้อมกันนะครับ แล้วก็มาโดล่างครับ มีลาโดโลซอนลามีซอนลามีซอนเลมีซอนลา โอเคนะครับท่อนแรกเรียนดูครับผมท่อนถัดมานะครับผมก็สิคือกับกันกับท่อนแรกเลยครับแต่ว่าแตกต่างกันตอนจบนะครับมีท่อนลาท่อนแรกแต่ว่าท่อนสองมันจะลงไปมีโดเลซอนนะครับเดี๋ยวลองดีได้ฟังนะครับ มีโดเลซอน ลาโดโดซอนลามีซอนลามีซอนเล มีโดเลซอนนะครับเดี๋ยวดีท่อนหนึ่งกับท่อนสองให้ฟังนะครับ โดโดซอนลามีซอนลามีซอนเลมีซอนลาโดโดซอนลามีซอนลามีซอนเลมีโดเลซอน เริ่มเป็นยังไงครับพอเข้าใจไปครับถัดมาท่อนสามง่ายๆครับท่อนหนึ่งท่อนสองกันเด้อ ลามีซอนเลมีซอนมีลามี ลาลาลามีซอนเลมีซอนมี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 สองที่นะครับ ถ้าอยากให้เพาะนะครับใส่สำเนียงเพิ่มซอนเข้าไปครับ ให้มันหวานๆนะครับ ให้มันคือต้นฉบับนะครับ ตอนจบนะครับผม โน ลาซอนมีซอน โดลาซอนมีเลซอน ตาตานัน โดลาซอนมีเลซอนมีเลมีโดมีเล โดมีซอนลา ก็สิเรียบร้อยแล้วนะครับผมในท่อนแรกลองฟังใหม่นะ ดีตามโน้ตที่บอยเขียนไว้เนี่ยแหละครับผม พร้อมกันครับ ไป คือสิประมาณนี้นะครับก็ที่มีรุดแน่เพราะว่า มันสะดุดครับเมื่อกี้นี่นะครับผมสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่มีกำลังใจนะครับไม่เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้สอนพ่อแม่พี่น้องที่สนใจในการดีดพิณนะครับผมทอๆไปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม